ไม่เก็บใช่ไหม
ฉันเนี่ยหิวข้าวมากเลยตอนเนี้ย
มีวิธี วันหลังฉันว่านะทำหมูกระทะเลยดีกว่า
ต่อไปคำว่าโก โก ได้
แจ็คกี้ ฉันได้ยินว่าจะมีครูใหม่มาไม่ใช่เหรอ ฉันไม่อยากเรียนกับครูคนนี้แล้ววะ
นั่นน่ะสิสอนอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลยอะ
เดี๋ยวครูจะไปประชุมแป๊บนึงนะเดี๋ยวครูจะสั่งงานไว้นะคะทุกคนทำตั้งแต่บทที่1ยันบทที่10เดี๋ยวครูจะมาตรวจให้นะรออยู่ในห้องนี้นะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
ครูคะ
แต่นี่มันพักเที่ยงแล้วนะคะครู
มัน ใช่ค่ะ
ผมหิวแล้วครับครู
ต้องทำงานก่อนนะลูกเดี๋ยวครูจะตัดเกรดไม่ทันอ่ะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวกินเลทหน่อยก็ได้อ่ะทำเลยนะเดี๋ยวครูมานะครูต้องรีบไปแล้ว
โหยหิวข้าวอ่ะแจ็คกี้เป็นโรคกระเพาะทำไงเนี่ยโอเครีบทำเร็วเป้
โอ้ นั่นสิ เอาไงเนี่ย
A few moments later.
เฮ้ยไม่มีสมาธิเลยอ่ะ
โอ้ยฉันปวดท้องไปหมดแล้วเนี่ยเธอ
แจ็คกี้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 ไปไปไป
โอ้ยอะไร
อะไรเหรอ Chickypie
เรารอดแล้วไปดูนั่นสิ
เอาสิครูอะไม่อยู่ด้วย เรามาแอบอยู่ใต้โต๊ะนี้ดีกว่า ทำไมคุณครูอะเอาขนมมากินได้แล้วทำไมเรากินไม่ได้ล่ะ
อร่อยกันไหมอ่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากเนี่ยดีนะที่ครูอ่ะยังมีขนมอ่ะ
จริงหรอ
ใช่อร่อยน่ะ
ครูขอชิมหน่อยได้ไหมอ่ะครูก็หิวเหมือนกันตอนนี้อ่ะ
อ๋อได้สิ
เอาสิ
ขนมของฉันฉันก็หิวเหมือนกันนะ เด็กพวกนี้นี่ ทำงานไปนะคะใครทำเสร็จก็เอามาส่งนะคะอย่ารบกวนอย่าคุยกันนะ
ค่ะ นี่กินอะไรอ่ะแบ่งฉันมาสิ
หมากฝรั่งไงอยากกินปะอ่ะ
ขอบใจนะ กำลังเครียดอยู่พอดีเลยอ่ะได้เคี้ยวอะไรก็คงจะดี
เป๊ะ
อะไรเหรอ
ทำอะไรกันอะทำอะไรกันอะ
อ้าว
เคี้ยวอะไรกันเมื่อกี้ฉันเห็นนั้นดังเจ๊บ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 เลยอะ
ไม่มีเลยค่ะ
น้ำลายหนูค่ะ
น้ำลายหนูเหรออะไรคะ
ครู ดูนั่นสิ
อะไรอะ
ครู
อะไรคะ
ครูคะ
อะไรอ่ะ
หนูชื่อ Chickypie ค่ะ
ครูก็รู้อยู่แล้วยายอยากให้ฉันเห็นนะว่าเคี้ยวอะไรกันน่ะถ้ารู้นะฉันน่ะจะไล่ออกจากห้องไปเลย
พวกหนูไม่ได้อะไรค่ะครูคะมองมาที่หนูสิหนูสวยไหม
อ่ะก็สวยนะจ๊ะ
อ่ะแจ็คกี้
เออ
เราสวย
ใช่เราสวย
โอเคฉันน่ะจะตรวจตาทุกคนดูอย่าให้ฉันรู้นะ อะไรอะ
ครูเป็นไรเหรอคะ
หมากฝรั่งใครเนี่ย ไหน
หนูเปล่านะ
อาปากสิ
หนูเปล่ากินค่ะ
หนูก็เปล่าค่ะ
ผมเปล่านะครับ
ครูหนูว่านะครูอาจจะไปเหยียบที่ห้องน้ำก็ได้
ฉันจะเข้าห้องน้ำได้ไงฉันยังไม่ได้เข้าฉันคิดว่าพวกเธอนั่นแหละเมื่อกี้ฉันเห็นเธอเคี้ยวอยู่เป็นของเธอใช่ไหมเนี่ย เอาไปเดี๋ยวนี้นะฉันเห็นคนเก็บเอาไป
ไม่ใช่หนูนะ
ไม่ใช่หนูค่ะไม่ใช่หนู
แต่พวกเธอสามคนเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเอาไปเลยนะ เด็กพวกนี้เนี่ย ดูสิ เด็กจริงแจ็คกี้ ทั้งมือทั้งเท้า ฝากไว้ก่อนเด็กพวกนี้นะ มันจะไปไงดีเนี่ย ข้อแรกนะทุกคนอย่าลอกกันนะฉันรู้ว่าใครลอกนะตัดคะแนนแล้วไล่ออกจากห้องไปเลยนะรู้ไหม
โอเคค่ะ
โอเค จังหวัดของประเทศไทย มีกี่จังหวัดกอไก่32ขอไข่43คอควาย77งองู88มาต่อไปค่ะ ข้อ2วัดใดต่อไปนี้อยู่จังหวัดเชียงใหม่กอไก่วัดใดคามขอไข่วัดดอยตุงคอควายวัดดอยทองงองู วัดดอยเลี่ยม
จะเสร็จแล้วเธอเสร็จหรือยัง
ยังไม่เสร็จเลยอะเธอเอามาลอกหน่อยสิ
ลุงพลจุดจุดจุดป้าแตนไทย กอไก่ลุงพลนั่งเล่นน้ำขอไข่ลุงพลนั่งกินข้าว คอควายลุงพลนั่งเรือเล่น งองู จดทันไหมเนี่ยจดทันไหมเนี่ย
ทันค่ะคุณครู
โอเคถ้าทันนะงองู กรุงโพน
แม่เสร็จหรือยังคะ
เลี้ยงไก่ โอเครีบๆเขียนนะลูก
ค่ะ
โอเคข้อสุดท้ายแล้วนะ เอ๊ะทำอะไรกันนะ
เออ
Chickypie
อะไรคะ
ชิคกี้พายเธอเอาให้เพื่อนลอกเนี่ย
หนูไม่ได้หนูเปล่านะคะพอดีกระดาษมันหล่นแล้วแม่เขา
จะเก็บให้ครับ
เก็บให้ Chickypie ค่ะคุณครู
ฉันรู้มาก่อนนะว่าเธอต้องทำแบบนี้ฉันเคยทำมาก่อนเพราะฉะนั้นเธอจะมาแสแสร้ง เธอเป็นคนที่ว่าเธอออกจากห้องนี้ไปเลยนะแล้วเธอจะหมดสิทธิ์สอบออกไปเลยนี่ ไม่ต้องทำกันแล้วมาสอบเนี่ยออกไปเดี๋ยวนี้เลยออกไป
ขอโทษค่ะ
ออกไปเดี๋ยวนี้แจ็คกี้
หนูไม่ได้ลอกค่ะหนูไม่ได้ลอกเลยหนูไม่ได้ลอก
ฉันยังไม่ได้บอกเลยฉันบอกว่าทำต่อไป
โอเคค่ะ
เธอลูกหล่นนะเนี่ยเธอมีพิรุธนะ
ไม่มี
อากูสั่งงานแล้วนะทำให้เร็วที่สุดใครทำเร็วก็กลับบ้านได้นะรู้ไหม
ค่ะ อุ้ยแม่ฉันเสร็จละเนี่ยแม่ฉันน่ะเอาตังค์ให้ฉันตั้ง 1,000 เนี่ยงั้นอะ
1,000เลยเหรอ
เงินเนี้ยฉันอะไปเลี้ยง KFC
โอเคโอเค
วิ เงินตั้ง1,000เลยเหรอ ฉันยังไม่มีเงินกินข้าวเลยเนี่ย
งั้น
นี่ฉันอยากไปกินด้วยอ่ะฉันไม่มีเงินเลยอ่ะ
อีแจ็คกี้ไม่ได้หรอกแม่ฉันน่ะให้เวลาจำกัดคนไปกินกับฉันใครที่แต่งตัวไร้สาระไม่มีมารยาทอ่ะแม่ฉันไม่ให้ของอ่ะ
ฉันแต่งตัวเรียบร้อยขนาดนี้ยังว่าฉันอีกอ่ะ
ดูตาเธอสิเหมือนกับโดนกระทืบมาน่ะ แม่ฉันว่านะต่อไปไม่ต้องคบแจ็คกี้แล้วเพราะว่าตอนเนี้ยเขาแต่งหน้าจัดแล้วแต่
แน่แน่แน่คุยอะไรกันนะทำเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วค่ะคุณครูงั้นหนูส่ง
เสร็จแล้วมาส่งสิ
งั้นอะเรารีบไปดีกว่า
ไปครับ
เราส่ง
เสร็จแล้วเหรอเนี่ยไหนครูลองตรวจดูหน่อยดิ
ค่ะ
เสร็จแล้วครับ
ไหนขอตรวจหน่อย
โอเคค่ะตรวจของเป้ก่อนก็ได้ค่ะ
โอเค หลับ
มันจะหนาวได้ยังไงคะครูอาน่ะลำปางอ่ะก็คือลำพังมันต้องโดดเดี่ยวสิคะ
ทำไมคะ อ๋อเหรอคะ
ครูอ่ะจบจริงป่ะคะเนี่ย
โอ้ยจบจริงสิจ๊ะโอเคจ้า
เอาขอบคุณค่ะ ลำพูนไม่อยากจะหูตึงค่ะ
อ๋อค่ะโอเคใช่จ้าโอเคกลับบ้านได้นะ
เสร็จแล้วใช่ไหมคะ อุ้ยแม่ เราอ่ะเต็มตั้ง8 คะแนนแน่ครูคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอเคแจ็คกี้เสร็จหรือยังเนี่ยลูก
ยังเลยค่ะ
เป้เดี๋ยวกันนะฉันขี้เกียจเอากระเป๋าไปอ่ะครูคะคาบเรียนตอนบ่ายเนี่ยหนูฝากกระเป๋าไว้ที่ห้องเรียนเลยนะคะ
อ๋อ ได้จ้ะลูกได้
ไปเถอะครับ
เป้ ทำไตัง1,000ฉันหายไปไหนเนี่ย
ลองหาดีๆสิครับ
หาดีแล้วเนี่ยเหลือแค่80 บาทอะเนี่ย แล้ว1,000ฉันหายไปไหนอะ ครูคะตังหนูหายค่ะ1,000
อ่ะตังหายเหรออ่ะว่าไงจ๊ะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วอุ้ยลูกต่าง Chickypie หายอะ
ตะกี้เธอเห็นของฉันหรือเปล่าอะ
ไม่รู้หรอกฉันก็นั่งทำงานของฉันอยู่คนเดียวน่ะ
แต่ตาเธอมันเหลือกแบบนั้นน่ะเธอต้องเอาของฉันแน่ๆเลยใช่ไหม
นี่เธอมากล่าวหาฉันเนี่ยไม่มีหลักฐานนะยะ
แล้วเราจะได้ไปกินแฮมเบอร์เกอร์ไหมอะ
แต่เมื่อกี้หนูสองคนก็แบบอ่ะ
เอองั้นหนูขอตัวก่อนนะคะหิวข้าวค่ะ
ครูคะครูเห็นของหนูไหมคะ แจ็คกี้
โอ๊ย
นะ
นี่มัน
ตังหนู ตัง1,000
เจ๊กี้ลูกเป็นลูกเป็นขโมยเหรอ
ตังของหนูหรือเปล่าคะ
แจ็คกี้ไหนเธอบอกฉันว่าเธอไม่มีตังค์ไง
ใช่ครับ
เจ๊กี้ตามครูไปห้องพักครูเดียวนี่
ขอบคุณค่ะครู
ไปเร็วๆเลยนะไปเลย
โอ้ยแจ็คกี้อะหน้าตาก็ดีดีไม่น่าขี้ขโมยเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้ยแบบเนี้ยเหมือนไม่มีคนสั่งสอนเลยอะไปแม่ฉันอะอยากจะกินแฮมเบอร์เกอร์อีกละ ลูกฉันน่ารัก
อ้าวคำคล้องจะ เด็กพวกนี้นี่ เน่ใครบอกให้เล่นอะเก็บตัวนี้นะเก็บเลย ไม่เก็บใช่ไหม ฉันบอกให้เก็บเดี๋ยวนี้เก็บเก็บเก็บใครบอกให้เล่นในเวลาเรียนเนี่ยห้ามเล่นโทรศัพท์ในเวลาเรียน
เนี่ยหน้าจอหนูแตกหมดเลยอะมันไม่ออกอะ
มันยังไม่สะใจเลย พ่อเครื่องนี้ไม่ต้องเอาไปฉันจะยึดไว้แล้วฉันเห็นใครเล่นอีกนะโดนแน่นอน ไม่ต้องมาเอานะฉันจะไปขายทิ้ง
โอ้ยเอาโทรศัพท์มาเล่นในโรงเรียนไม่ได้นะโอ๊ย
โอเค วันนี้เราจะมาคัดไทยกันนะอย่าเสียงดังอย่าทำอะไรเพราะฉันต้องใช้สมาธิในการบอกพวกเธอเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เข้าใจครับ
สุนัขเขียนคำว่าสุนัขลูก
สุนัขที่แปลว่าสนุกมากใช่ไหมครับ
ก็แล้วแต่ลูก
อะไร
ต่อไปคำว่ากระต่ายลูก
จะมาว่าฉันทำไมเนี่ย
แมว ต่อไปคำว่าโก อะไรเนี่ย ใครเป็นคนทำ
ผมเปล่านะครับ
แจ็คกี้ค่ะแจ็คกี้
ชิคChickypie ค่ะ
แจ็คกี้ค่ะ
ชิคChickypie ทำค่ะ
ครูแจ็คกี้ค่ะ
ชิคกี้พายค่ะ
หนูนั่งแล้วก็หนูเขียนออกมาเป็นลายไทยด้วยนะคะ
หนูตั้งใจเรียนมากเลยค่ะครูบอกว่าให้เขียนคำว่าสุนัขค่ะชิคกี้พายไม่รู้ค่ะ
ชิคกี้พายฉันว่าเป็นเธอนั่นแหละลุกขึ้นเดี๋ยวนี้นะเธอเล่นใช่ไหมเนี่ย
ครูค่ะแจ็คกี้ค่ะแจ็คกี้มันเล่นเกมแล้วมันไม่ตั้งใจเรียนค่ะ
เธอนั่นแหละไม่ใช่ฉันซะหน่อย
แจ็คกี้เธอแอบเล่นเกมน่ะฉันจะฟ้องครูเธออะไม่ตั้งใจเรียนเธอมัวแต่เล่นเกมครูค่ะแจ็คกี้ค่ะแล้วแจ็คกี้อะมันอยากจะกวนครูมันเขียน
ครูค่ะ
หยุดหยุด ในเมื่อเธออยากเล่นเยอะนักใช่ไหม ได้ ฉันจะเล่นเป็นคู่กับพวกเธอเอง ได้ ยังไม่หยุดเก็บใช่ไหม เป็นไงล่ะ ต้องบอลใหญ่ๆแบบนี้ของพวกเธออะมันเบเบ้
โอ้ยไม่น่าเล่นโยนเลยอ่ะโอ้ย
วิชาภาษาอังกฤษกันนะลูกใครตอบได้ยกมือนะจ๊ะ
เคค่ะ
โอเค ต้นไม้ภาษาอังกฤษแปลว่า
ทรีค่ะ
เก่งมากลูกตบมือให้เพื่อนสิ ต่อไป สัตว์คำว่าสัตว์ลูกใครตอบได้อ๋อแจ็คกี้ลูก
Animals
ตอบเก่งมากลูก มะม่วงใครตอบได้มะม่วงไอ้แจ็คกี้ตอบค่ะ
Mango
ครูคะหนูก็ยกมือก่อนแจ็คกี้เนี่ยค่ะ
แต่เขายกมือก่อนลูกค่ะลูกเดี๋ยวเอาใหม่นะอีกข้อหนึ่งนะดอกกุหลาบใครตอบกุหลาบก็ได้ใครได้ แต่ Chickypie ตอบสิลูก
Mango Ray Mango Ray
อันมะม่วงแดงหรือเปล่าลูกผิดนะจ๊ะ Chickypie แจ็คกี้จ้า
Rose ค่ะ
อุ้ยเก่งมากเลยอะ
ที่ฉันท่องอ่ะมันเป็น Mango Red ไม่ใช่เหรอ
นี่กุหลาบมันก็ต้องเป็นโรสสิ
อุ้ยวันนี้เจ๊กกี้ตอบได้หมดทุกข้อเลยนะวันนี้ครูจะให้คะแนน10คะแนนเต็มเลยนะเจ๊กกี้ตบมือค่ะ เก่งมากเลยอ่ะโอ้เป็นหน้าเป็นตาให้ครูมากเลยนะงั้นคนที่เหลือให้ไปจำศัพท์ที่ครูบอกมาแล้วคัดคำมา100คำโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคงั้นเลิกเรียนได้จ้า
ขอบคุณค่ะ
แจ็คกี้ ฉันว่านะฉันน่ะเขียนคำว่าโรสไม่เป็นอ่ะเธออ่ะฉันฝากหน่อยนะเธออ่ะ
โอ้เย็นนี้ฉันมีไปซ้อมเปียโนอ่ะ
อุ้ยเธอซ้อมเปียโนอ่ะบอกพ่อเธอเลยว่าเธออ่ะไม่สอน
อ๋อ
ทำให้ฉันอ้าวของเธอด้วยของเธอด้วย ฉันนะจะเอาลิ้นจี่มาฝากเธอ3 กิโลโอเคไหมขอบใจนะบ๊ายบาย
โอ๊ย อ๋อฉันจะไปเรียนเปียโนอ่ะ ทำก็ได้
โอเคทุกคนวันนี้เราจะมาท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคำแรก four
Fur
four
Fur
First
เปิด
พูดตามครูสิคะ four
โอ
เปิด
้ย
โอเค four แปลว่าฝนนะลูก มีอะไรหรือเปล่าคะ
ครูคะ ไม่ใช่ค่ะฝนอะต้องเรียนสิใช่ไหม
ใช่ ต้องเป็นเรนสิคะ
เน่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 ครูเรียนมาก่อนพวกเธอจะมาเถียงครูได้ไงเนี่ยห้ามเถียงเข้าใจไหม
แต่มันเป็นเรนนะคะ
Four พูดตามครูค่ะ four
ฟอร์ด
เรน
four ฉันบอกว่าอย่าเถียงฉันไง four
ครูตรวจดูอีกครั้งสิคะว่ามันเป็นเรนหรือฝน
คำนี้ผิดนี่ เสียหน้าไม่ได้ เอา phone
เรนค่ะ
phone
เรน
ฉันบอกว่า phone ก็ phone สิอย่าเถียงฉันนะพูดออกมาคำว่า phone เนี่ย
ฟอร์ด
Four.
นั่นแหละ
หนูไม่เรียนแล้วค่ะ
ทำไมไม่เรียนล่ะ
ก็ครูอะสอนภาษาอังกฤษอะก็ไม่ได้ใช่จบ
ใช่
ออกเสียงเฟอร์เฟอร์ accent อยู่นั่นแหละแต่ว่าคำอะไม่ถูกต้อง
ใครจะไปรู้เรื่องล่ะคะ
ใช่
อย่าเถียงฉันนะฉันบอกว่าถูกก็ถูกสิ
ก็หนูบอกว่าถูกอ่ะนะ
นี่ค่ะ
ถ้าไม่อยากเรียนอะออกไปเลยนะ
ไปเลยฉันไม่อยากเรียนหรอก
อยากออกตั้งแต่ชั่วโมงแรกแล้ว
ที่จริงก็ผิดนะแต่เสียหน้าไม่ได้ ไม่ต้องมาเรียนกับฉันเลยนะโฟน โอเค
2 1 2 2 2 4
เอาท่องไปเรื่อยๆเลยนะ
8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10 เป็น 20 2 11 เป็น
2 11
22
22 2 12 เป็น 24 ค่ะ
ว้าวเก่งมาก
แจ็คกี้เธอแม็ก3
ฉันแม่3เนี่ย3 1 3 3 2 6
3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24
9 3 3 9 17 3
A few moments later.
อ่อนจังนะงั้นแม่10ถึงแม่12ไปทำกันบ้านมานะลูกพรุ่งนี้มาส่งให้ครูโอเคไหม
โอเคค่ะ
แจ็คกี้ฉันว่านะไปท่องที่บ้านฉันบ้านฉันมีเปียโน
ได้ มีเป็นโทรแล้วไปท่องคุณสุคุณที่บ้านเลยด้วยนะ
Many hours later.
ปิดไฟหมดแล้ว เด็กชายเป้ยังไม่กลับบ้านเหรอเนี่ย สงสัยวันนี้อ่ะจะเหนื่อยมากเนี่ย นี่ก็เริ่มมืดแล้วเดี๋ยวเขาคงตื่นเองมั้งเราก็มีธุระซะด้วยเนี่ย ไปก่อนก็ได้
Much, much, much later.
นะ เลิกเรียนแล้วเหรอเนี่ย ฮะจะ4 ทุ่ม
แจ็คกี้ เธอเห็นครูฮาน่าไหมอ่ะเขาทำงานแล้วให้เรามานั่งในห้องอ่ะหิวข้าว
ใช่ฉันน่ะหิวข้าวมากเลยตอนเนี้ยทำไงล่ะแบบนี้นางก็ไม่ปล่อยเหมือนคราวที่แล้วอีกหรอก
นั่นน่ะสิ ฉันอะมีวิธี
อะไรหรอ
ดูในกระเป๋าฉันนะ ฮะ ไฟแช็ก ซอส เราอะมาทำกับข้าวในห้องเรียนดีกว่าครูไม่ว่าอะไรหรอกครูไม่ใช่รู้เรื่อง นี่ พ่อเธอไปพันโลงอะเธอไปยืมไปสิ
โอเคโอเค น้ำลายฉันสอเลย
ไหนอะ
A few moments later.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มีอะไรเหรอจ๊ะ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะครูหนูแค่จะถามว่าข้อเนี้ยมันอ่านว่าอะไรอะคะ
ไหนจ๊ะ
เนี่ยค่ะ
อ๋อ ข้อนี้ตอบสี่แล้วจ๊ะแล้ว ทำงานให้เสร็จนะถ้าทำไม่เสร็จอะอย่าไปเพิ่งไปกินข้าวนะ
ค่ะ
โอเคจ้ะเดี๋ยวครูอะขอเร่งงานประชุมแป๊บนึงนะโอเคจ้ะ
A few moments later.
กลิ่นหอมมากเลยอะ วันหลังนะฉันว่านะมาทำหมูกระทะเลยดีกว่าไม่ต้องทำสุกี้แบบนี้แหละ
อืม
สุดยอด
อร่อยมาก
เขาทำอะไรอะ
ทำงานอยู่ยังไม่เห็นหรอก
โอเคนักเรียนเสร็จหรือยังคะ มาหาครูตรงนี้เลยค่ะเดี๋ยวครูจะสั่งงานเพิ่มนะให้ไปทำที่บ้านนะรู้ไหม
โอเค
ค่ะ
โอเค
ค่ะครูคะวันนี้ไม่เรียนแล้วใช่ไหมคะ
ใช
ใช่ค่ะไม่เรียนแล้วเดี๋ยวจะกลับกันเลยนะโอเควันนี้ครูจะ
่
อะไรเหรอคะ
เหมือนมีกลิ่น
ครูตดเหรอ
กลิ่นอะไรเหรอครับ
กินอะไรคะ
เหมือนไม่ไหม้อะไรไม่ไหม้อะลูก
นั่นน่ะสิ
โอ๊ยไม่อะ เด็กพวกนี้นี่มาตกข้าวในเรียนที่เรียนเหรอเนี่ยไอ้เจ้านี่เนี่ย ไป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 